สักครู่สักครู่สักครู่
แกแกจะทำอะไรอ่ะ
บล็อกนรกไงรู้จักเปล่า
รู้รู้มันอยู่ใน trailer แล้วแกจะทำอะไรเนี่ยเห็นบอกให้เขาอยู่ข้างล่างแล้วไงต่อ
อ๋อแล้วเราเราเราเลือกก่อนถึงนะอันไหนดี
อาจจะไปนะเขาไม่รอนะ
ไปดูไปดู นี่บล็อกนรก
เฮ้ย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 อ้ว
เออ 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 เออเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หา
เอองานนี้ต้องวิ่งหนี
ทับ บล็อกนรกเออ
เฮ้ย คิดจะทำอะไรเขาฮะ
สร้างบล็อกนรกไง
เขาต้องยิงแกเขาต้องยิงแกให้ได้เฮ้ยทำอะไรทำอะไร
แต่ถ้าฆ่าเราแล้วจะเป็น จี เอ็ม
อย่า
ที่คอย
หน่อยจะทำบล็อกนรกใส่เขาเหรอฮะ
นี่ แต่เรามีวันตายนะเฮ้ย เฮ้ยไอเซลนี้มันกำหนดด้วยว่าต้อง มันสามารถสร้างของได้
ทำบล็อกนรกใส่เขาเหรอฮะ
ไปไปด้วยขอขอตั้งค่าก่อนให้สามารถติดบล็อกทุกคนสามารถวางของได้ไม่จำกัด
นี่ งั้นทำเดี๋ยวนี้เลย
ดูก่อนดูก่อนเนี่ย ปรับ
บล็อกนรกเชี่ยอะไรเนี่ย เออบล็อกนรก
โหด falling fire clean up
เฮ้ยติด
and do
ตรงนี้ติดอะ
ปรับ
อยากบินทำไงวะ บิน
ตื้อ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  เฮ้ยเซิร์ฟนี้เกรียนว่ะไม่ให้เราปรับ
เฮ้ยจ๊อบแกอยู่ไหนอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงปืน เฮ้ยอยู่ไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยวจัดรายการต้นกล้า Survival เลย
ช่วยด้วยต้นกล้าเราติดบั๊ก
อยู่ไหนเนี่ยแกอยู่ไหนเนี่ยเขากำลังเดินอยู่เนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่หันหลังมาดี
หันหลังแล้วไงต่อไม่เจอ
แล้วโดนบล็อกทับอยู่อะแต่ว่าเรา
อยู่ไหนแล้วแกอยู่ไหนตอนเนี้ย
ไอ้ตรงจุดเกิดเลยอะ
จุดเกิดนี่นี่ป่ะนี่ป่ะเขาหันหน้าเขาหันหน้าใส่อยู่ป่ะ
มันมีบล็อกอยู่อะ มันเดินเดินมาอีก
เดี๋ยวมาอีกนี่ป่ะนี่ป่ะ
เลี้ยว เออนั่นแหละนั่นแหละเอาบล็อกออกทีเอาบล็อกออก
เอาเอาออกแล้วไปดึงไปดึงเขาไม่ได้เป็น จี เอ็ม ซะหน่อย
ไม่ใช่ปืนลากมันออกมาดีเนี่ยติดบล็อกโดนทับโอเคออกมาแล้วออกมาแล้ว
เอ๊ขอบคุณด้วย
เฮ้ย
จะติดหนี้บุญคุณคณะจ๊อบเฮ้ย
ต้องการระวังด้านหลัง
ชดใช้หนี้เก่งไม่ได้ชดใช้หนี้เลย
ดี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 คอยดูแกอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนวะ
อยู่นี่จ้า
เฮ้ยบล็อกนรก
บล็อกนรกเหรอ
เฮ้ย เอากันเอาเอาบล็อกนรก
เฮ้ยจ๊อบที่จริงมันต้องเรียกว่ากล่องนรกอะ
เออกองนรกเดี๋ยวเจอเก้าอี้นรก
เฮ้ยแต่ที่จริงที่จริงมันก็บล็อกนั่นแหละเฮ้ยเก้าอี้นรก
เก้าอี้นรกเก้าอี้
เก้าอี้นรกอ่าหนี
โอเคเอ้ยต้นกล้าต้นกล้าไปด้วยไปด้วยไปด้วย
เฮ้ยจมน้ำเฮ้ย
เฮ้ยต้นกล้าไปด้วยไปด้วย
จมน้ำ ว้า
เราลบเราลบกล่องออกไปหมดแล้วต้นกล้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานั่งรถเล่นกันป่ะเดี๋ยวให้ดูเลยฮะ แกแกแกไปด้วยนะไปด้วยไปด้วย เฮ้ยต้นกล้าอย่าเพิ่ง
สะใจก็
มาทางนี้
จ๊อบรู้ไหมตอนนี้เขาอัดคลิปมาตั้งแต่ตอนที่แกเล่นบล็อกนรกแล้วอัดอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
อ่ะ กำกำไปด้วยไปด้วย
เออช่างเหอะจะมีอะไรก็โชว์มาเลยนั่งรถเหรอ
ขอขอลบของกันยินอัพมันดู ยิงเฮ้ยทำไมมันติดรถไม่ได้วะแบบ
เฮ้ยสร้างรถไงวะ
เอไอเซิร์ฟเนี้ยมันบอกว่า โหมันมัน
ไอ้จ๊อบเขาเสกของไม่ได้เขาไม่ได้เป็น จี เอ็ม อ่ะ
มันบอกว่ามันเปล่าแกเสกได้แต่ว่ามันจำกัดแกไอเซิร์ฟนี้มันจำกัดไม่ให้นี่
เสกไม่ได้
แม่
ไม่
ไม่ไอเซลนี้มันจำกัดเรา
เฮ้ยไหนแกบอกแกจะทำรถอะไรของแกนั่นน่ะ
ลองลองดูอยู่
เฮ้ยเขาทำอะไรไม่ได้เลยอะ
เราก็ติดไม่ได้เนี่ยจะเปลี่ยนห้องไหมล่ะเรายังมีห้องอีกนะที่เป็นแบบเนี้ย
ไม่เอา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  ไม่เอาไม่เอา
ไอ้วิปวะ
เฮ้ยแต่เขายังเคลื่อนของใหญ่นะเฟ้ย
เฮ้ยเอาไอ้นี่แทนก็ได้ไลท์คิลเลอร์
เดี๋ยวเจอบล็อกนรก
ไหนไหนไม่เห็นมีแกบอลนรกไปหมดแล้วแกทำอะไรเขาไม่ได้เออ
เออนั่นดิ เดี๋ยวจะลองเสกบล็อกนรกมาเพิ่ม
ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว
เยี่ยม เฮ้ยเอาบล็อกนรกไปกิน
เคยได้ยินไหมให้ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวเคยได้ยินไหมเคยได้ยินไหม
อู้ ไม่เคย
เคยได้ยินไหม เฮ้ยเออ
กิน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 
แทงในตัวเลย
นี่แหละเขาเรียกว่าบล็อกบล็อกมหาการ
บล็อกนรกเหรอฮะบล็อกนรกเหรอฮะ บล็อกนรกเหรอ
อยู่ไหนวะ
เอ้ยติดโอเคบล็อกนรกเหรอ
เออ โดนเก็บปิวเลยอ่ะ
ถ้าโซโลวิปเป็นไนท์ฟอกเกอร์นี่ก็ไม่เรียนเลย
เอาคืนมั่ง
เฮ้ยเอาไปกิน
สงครามบล็อกนรก
บล็อกนรกบล็อกนรกพวกเรามันไม่แหลกเหมือนปอไอพวกปอมันเล่น Garrymod แหลกจะตายเจไดอ่ะ
แล้วก็ไนท์มาล็อกสกิลเวทนะเว้ยเต็มเต็มเลย
เออ ไปอยู่ตรงนะครับ เอ้ยโอ้โห
เฮ้ยแกทำอะไรเขาไม่ได้ตอนที่ตอนที่เขาหลบอยู่นี้
เฮ้ย เออ เฮ
นี้ก็ไม่มี skill เลยถ้าเอาไซเลนเซอร์
้ ย
เออหลบเข้าที่ปลอดภัย
อีกฝั่ง
เฮ้ยมันตามมาครับมันไม่เหมือนไอเนี่ยมันไม่เหมือนกีเรื่องฟอร์ อย่าดุกดิกได้ไหม อย่าดุกดิกได้ไหม
เรารู้แล้วเราจะขังแกไว้ดีกว่า
เฮ้ยเขารีบหนีก่อน
เออ
แกขังเขาไม่ได้หรอก นี่ไงทางออกเจอแล้วเนี่ย
เรามีแผน
เอ้ยอะไรวะตะกี้
เราสร้างบล็อกไว้ไงสร้างเพิ่ม บล็อกเรายังมี
ไอ้เจ้าแกทำอะไรเขาไม่ได้เขาหนีออกมาแล้ว
ทำได้ เออ เฮ้ย
ฮู้ฮ่าฮู้ฮ่าเน่เน่นี่นะ
แกทำอะไรเราไม่ได้เพราะเราใช้บล็อกกันอยู่
เกียนเหรอฮะเกียนเหรอ เขาทำได้
เออปิดปิดปิด
อย่าเอาตัว skill แรงๆนะเว้ย
เอ้ยแกยกขึ้นได้ไงเอ้ย ไอ้เจ้าแกยกขึ้นไงสอนวิธีหน่อยดิยกขึ้นอ่ะเนี่ย
เฮ้ยอะ ก็ก็ลากขึ้นอ่ะ
เอ้ยแกทำได้ทำไมเขาจะทำไม่ได้ฮะ นี่
นี่มือต่อยเก็บ เอ้ยต้องการรู้แล้วอยู่นี่อยู่นี่นี่ไปด้วยไปด้วยไปด้วย ลากลากมันเข้าเดี๋ยวเราจะขึ้นไปอยู่ข้างบนนะแล้วแกเอาบล็อกมาต่อได้แล้วเราจะขึ้นไปบนบล็อกแล้วแกเหวี่ยงเล่นเลยนะ
อ๋อเข้าใจแล้วขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ขอปีนก่อน
อ้าวเฮ้ยบล็อกปิว วู้ เฮ้ยบล็อกลอยฟ้าบล็อกลอยฟ้าจ๊อบดูดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเดี๋ยวแกลากให้ดีนะ
คือตั้งไฮเดนวะ
ปึ๊บเราขึ้นมาแล้ว
ไอ้จ๊อบบล็อกลอยฟ้าลองดูดิมองบนฟ้าดิ
เห็นแล้ว
ไม่ใช่ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นอะบล็อกลอยฟ้า
ต้นกล้าต้นกล้าอันนี้อันนี้เราอยู่ข้างบนบล็อกเนี่ยลากขึ้นลากให้เราลอยขึ้นมาดิ
โอเคนะเขาจะเหวี่ยงอะนะพร้อมนะ
ไปนึงเตรียมตัวกันพร้อมแล้วเฮ้ยเฮ้ย
พร้อมยัง เฮ้ยเขาจะชิดเขาจะขึ้นไปช้าๆนะ
แต่ว่า
เออค่อยค่อยค่อย
โอเคจ๊อบอยู่ที่เดิมไว้จ๊อบอย่าเพิ่งลงเดี๋ยวเขาจะเดินขึ้นไปตรงนี้ จ๊อบอย่าเพิ่งลงนะ
โอเคเอ้ยแล้วใครจะควบคุมอ่ะ
เอ้ยตอนตอนนี้เขาปล่อยให้มันลอยไว้อยู่เขากดเขากดที่ขวา
อ๋อ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
เยี่ยมชมวิว
เป็นไงตรงนั้นทิวทัศน์สวยไหม
ที่เขาสวยงามมาก
จ๊อบเอ้ยบังคับตัวให้ดีๆนะเขาจะเลือกเขาจะเคลื่อนที่มาแล้วนะ
เฮ้ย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  เดี๋ยวตาเราเสร็จเอ้ยปิวปิวกูเกือบตาย อย่าเหวี่ยงขึ้นดิมันดันมันชน ตาเอ้ยเอ้ยในลองเหวี่ยงลงดิแล้วเหวี่ยงขึ้นแรงๆให้เราปิวขึ้นไปบนฟ้า
มันก็
เอาเหรอ
เออลองดูลองดูเหวี่ยงลงนะลงลงแล้วก็
เอาแล้วนะหนึ่งสอง
พอ
สาม
เอ้ยโอ้โห
เฮ้ยไม่ตายเว้ยโอ้โห
เฮ้ยแต่พลังรถนะไม่ได้ไม่ได้ต่อ้ไปตาไปตาแกบ้าง
โอ โอ้ อ่ะโอเคโอเคแกทำเลยต่อไปตาเขา
บอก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  กระโดดขึ้นไปเร็ว
เอ้ยแกเอาให้มันตรงๆดิมันเฉียงอยู่เนี่ย เอาเลยเอาเลยให้มันตรง
ไปไป
ให้มันตรงๆสิครับ
ควบคุมยากนะใจเย็นใจเย็นใจเย็น ปึ๊บ
วุบเออเอาเลยเอาเลยเอาเลยเฮ้ยเอาขึ้นช้าๆก่อนจ๊อบอย่าเพิ่งเหวี่ยงนะขึ้นก่อนขึ้นก่อน
<laughs>
เฮ้ยเสียวเสียวเสียว ช้าๆนะ ช้าๆเหวี่ยงเลย
ไปดูไปดูไปดู
เออเฮ้ยเฮ้ยเขาบินได้เมื่อกี้
สามชนคือ
คนไทยบินได้
เขายังไม่เหวี่ยงเลยเขายังอยู่ข้างบนอยู่เลยเนี่ย
เอาฮาร์ดเลนมาอยู่เลนเลนเลนสบายแล้วก็เอา
สูงขนาดไหนอีก เอาเลยแก
ชน
เลือดเหลือสี่สิบ
เฮ้ยแกแกปิวไปไหนอะ
เฮ้ยเขาอยู่ที่ไหนเนี่ย
ไอ้แกอยู่ไหนเนี่ยเราหาแกไม่เจออะ อ๋ออยู่นี่ต้นกล้าต้นกล้าเรามีแผนแล้วเฮ้ยอย่าเพิ่งเราเรามีแผนแล้วเดี๋ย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 วไปนึงนะเดี๋ยวแกนี่เดี๋ยวจะอยู่ข้างล่างนะไปนึงไปนึงเดี๋ยวแกปีนเข้าบนบล็อก
หาไม่เจอก็ไม่แปลกหรอก เอ้ยตั้งตั้งชื่อคลิปว่าอะไรกล่องฮ่าฮ่าเหรอ
เออกล่องหานี่อัดอยู่เหรอ
ก็ใช่ไงอัดอัดตั้งแต่ตอนก่อนที่เราจะก่อนที่เรากำลังจัดบีบีกันแล้วเนี่ย โอเค
โอเค ขึ้นมาเลยเดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวจะอยู่ห่างๆ
เอ้ยจ๊อบจ๊อบหรือหรือหรือแกจะติดลูกโป่ง
เออนั่นดิเอ๊ะไปนึงเดี๋ยวดูก่อนว่ามันจำกัดลูกโป่งด้วยป่ะถ้าไม่จำกัดนะ
ส่งคนไทยไปดวงจันทร์ไง เดี๋ยวนี้เลยไม่ให้เขายิงนะ
โอ้โห เฮ้ยไอ้ควายลูกโป่งยังจะจำกัดอีกเหรอ
เจริญ
เฮ้ยติดได้ติดได้
เอ้ย เอ้ยลูกโป่งลูกโป่งโอ้เอ้ยแกขึ้นมาแล้วติดดิ
เอ้ามันติดมันให้ติดได้แค่เนี้ย
ทำไมอ่ะ
ควาย
เอ้ยจ๊อบแกบังอาจทำเขาอารมณ์เสียหน่อย
อย่าอย่า
น่าจะเป็น
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวจะให้ดูอะไร
หน่อย
เฮ้ยต้องจ้าขึ้นไปใหม่ขึ้นไปใหม่ขึ้นไปใหม่เดี๋ยวจะให้ดูอะไรเจ๋งๆเราไปด้วย
อะไรอ่ะ
มันต้องอยู่ห่างๆจัดอะเราต้องอยู่ห่างแกแกต้องขึ้นไปบนบล็อกเมื่อกี้ คอยดูนะเดี๋ยวแกจะเป็นคนไทยบินได้ ต้องจ้าขึ้นไปบนบล็อกเมื่อกี้ไอ้บล็อกให้เราติดลูกโป่งอะเร็ว
ลา กำลังเดินไปกำลังเดินไป
อืม
เลยรีบไปด่วนเลย
วีนเอาคนไม่ไม่ไม่
ด่วนตี
เดินเดินอยู่เนี่ย
นี่ต้องอยู่ตรงนี้
โอ้ไปสนุกเลย
โอเคแกขึ้นไปยัง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วตอนนี้แล้วไงต่อ
ทีนี้
เฮ้ยอ้าคุณใจไม่ได้
อยู่นี่อยู่นี่
เออเลื่อนเหลือยี่สิบทำไมดิทำไมดิ
วีนนี่บอกวีนเลย
เอ จี ที จงเจริญเออ
เฮ้ยเรียกกันจะให้ขึ้นไปถึงบล็อกนั้นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกเอางี้ป่ะทำทำเหมือนไอเนี่ยทำทำบล็อกให้มันสูงขึ้นแล้วให้เรากระโดดไปทีละขั้นอะ
เอาเอาเหรอโอเคได้ได้ได้
เอ้ยจ๊อบไปไปหนึ่งนะจ๊อบจ๊อบอันอันนั้นอย่าเพิ่งเลื่อนนะไอ้นั้นอย่าเพิ่งเลื่อนเอาไว้ที่เดิมนั่นแหละ
ต่อบล็อกกั้นเป็นขั้นบันได
โหดกว่าเยอะเลย
ไปหนึ่งต่อบล็อกกันไงเออนั่นแหละ แกแกให้ตรงนี้มันเลื่อนมานิดนึง ปึ๊บโอเคเข้าใจยังเข้าเข้าใจแผนการเขายัง
เข้าใจแล้วเก็ตแล้ว
โอเคสวย
มาเดี๋ยวช่วย
สวยนี่ก็ดึงไปก่อนเอาไปอยู่ตรงนั้นโดดเดี่ยว
แปะ
แมทต็อกเกอร์ดีกว่า
ชึบชึบชึบอ้อมมาทางนี้
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะกระโดดไปเอง
เราไปตอนสามทุ่มนะ
เหนื่อยดูดิ
ปึ๊บ
เฮ้ย
ไปสักเขาไปสามทุ่มครึ่งลองขอพ่อดิ
ปีดิตเลย
เอ้าอะไรปิวไปวะเนี่ย
ถ้าตู้แม็กนัทไหวอ่ะ
เอ้ยเอ้ย
โอเคจ๊อบ
อืม
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย โอ้ my god
เวลาไม่มี
ชีสิทธิ์ควายเอ้าทำเลยตก
เฮ้ยเดี๋ยวไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไป
ขึ้นไปด้วย จ๊อบ
ต้นกล้ามาดู
จ๊อบแกรอเขาด้วยเขากำลังขึ้นไปเออ
ต้นกล้ามาดูเราถือโทรศัพท์
ทำไหนอะ
มาดูดิ
ไม่เป็นนี่เขากำลังเดินไป
อยู่นี่อยู่ด้านล่าง
ไหนไหนไหน
อืม
ทำได้ไงเฮ้ยทำได้ไงเขาเขาเขายังไม่
ก็เลือกอันที่หกอะคาเมล่า
เขาเขาเขาเป็นไอ้นี่ไว้เขาเป็นเออมือใหม่เล่นกินลิงฟอร์ทำไงอะจ๊อบ
ไปนึงนะไปนึงไปนึงไปนึง
เออจ๊อบจ๊อบช่วยอะไรนิดนึงอะไปนึง
เดี๋ยว
เออ
ไปนึงนะมันกะ
อ่ะจ๊อบจ๊อบดูนี่ดิ
เฮ้ยเจ้าสั่ง
อ่ะเขาติดคอมเมล่าเรียบร้อยแกบอกต้องเซตครับอะไรอีก ต้อง set up อะไรอีกเขาเพิ่งจะเล่นกินลิงฟอร์เมื่อวานเนี่ย
แล้วทีนี้ก็กดคิว
เอ้ยไม่ใช่เล่น Q แล้วไงต่อ
เลือกด้านล่างอ่ะจะมีคำว่าคาเมล่า
เอ้ยกด กด Q แล้วก็เลื่อนล่างมีคอมเมล่าแล้วไงต่อ
เห็นคำว่า camera key ไหม
camera key เป็นไง
ที่มันเป็นปุ่มอะ ปุ่มคำว่า no key อะ non key
อ๋อ camera key แล้วไงต่อเลือกคำว่า non key เหรอ
แล้ว เออกดคลิกเข้าไป
ปึ๊บแล้วไงต่อ
กดเลขศูนย์
เลขศูนย์ เออเป็นยังไง ปึ๊บศูนย์แล้วไงต่อ
กด Q ออกมาแล้วลองกดศูนย์ดิ
แล้วลองกดศูนย์
อ่ะฮะ
อ้าวทำไม่ได้ไปหนึ่ง
แล้วยังทำได้เลย
ไปหนึ่งเขาเขาไม่เอาศูนย์ดีกว่าเขาเอาเลขเลขเออเลขตัวเปลี่ยนภาษาดีกว่า โอเคปะ
เมนเมนซื้อว่าเลย
อ่าฮะ
เฮ้ยติดตั้งไม่ได้อะโอเคได้
ตึ๊
หวันฟ้าด้วยเปล่า
ดตึ๊ด
เฮ้ยหวันฟ้าดิหวันฟ้ามัน
ตัวเราใส่หมวกสีดำใช่ไหม
ไม่รู้ เออใช่ เว้นยังไงกด Q camera
เจเจซื้อเมน
ให้ใส่คีย์ของคุณ เอาเอ็น alternate เอาปุ่ม alternate ได้ไหม alternate อะใกล้ๆ spacebar
ปุ่มอินเทอร์เน็ต
เออ alternate
ก็ได้
มันมันมีอันอื่นแล้วเหรอ งั้นเอา F F หนึ่งมันมีปุ่มอื่นใช้ยังไง F หนึ่งอะ
แนะนำเพิ่มตัวเลข
ตัวเลข
จริงๆตัวเลขมันจะไอ้นี่ถ้าเถียงว่า
เอาเอาหนึ่งก็ตรงนี้ก็ได้หนึ่ง
ต้นกล้ามาตรงนี้มาตรงนี้แกอยู่ไหนวะ
ไอ้จ็อบหนึ่งก็ยังไม่ได้นี่หว่า เอ้ยไปไปหนึ่งไปหนึ่งอะ ทำอะไรของแกน่ะ
กำลังส่องกล้องเล่นอยู่
เอา เอฟ หนึ่งดีกว่า เอฟ หนึ่ง
ผมคือคนดี
ไอ้จ็อบก็ส่องกล้องไม่ได้อะ
มันมันต้องรีรีห้องด้วยนะ
ไปเร็วเร็วเร็ว
มีทางเดียวคือฆ่าฆ่าตัวตายก็ได้ไม่ต้องรีห้องแกฆ่าเขาดิ
ใช่ อยู่ไหนวะ
อยู่นี่อยู่นี่เออไม่เป็นไรเขาเขาส่งคอตัวเองก็ได้โดยการนี่
ถ้าเราจะส่ง